มาดูครับเพื่อนๆวิธีการจัดการใน1ของ3พิฆาตนะครับนี่คือเมล็ดต้นอ่อนข้าวสาลีหรือหญ้าวิสกัสนะครับอันนี้ชัยทำถ้วยตวงไว้แล้วนะครับเพื่อความสะดวกนะชัยก็จะตัก1ถ้วยพอดีเลยจะเพาะได้1ถาดมาตรฐานนะครับทีนี้มาดูซิว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ เราลองใส่ลงไปนะครับแล้วก็ดูน้ำหนักว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ มันอยู่ประมาณยังไม่ถึง150กรัมดีนะประมาณ140กรัมนะฮะ ทีนี้เราก็จะเอาตัวเนี้ยแช่น้ำนะครับไว้1คืนนะฮะหรือแช่ตอนเช้าแล้วตอนเย็นมาเพาะนะฮะมันก็จะพองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็มาหว่านนะครับในถาดนะฮะซึ่งก็จะมีเครื่องปลูกเนาะมีหลายสูตรของอาชัยก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ เราจะเพาะอยู่ทั้งหมดเป็นเวลาประมาณ7วันฮะ7ถึง10วันแต่จริงๆถ้ามันสมบูรณ์เนี่ย7วันคือมันได้ขนาดนี้แล้ว นะครับทีนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตัดนะฮะตัดเลยนะฮะ ตัดเรียบร้อย เราก็จะสต็อกได้1ถาดก็จะได้ขนาดนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า1ถาดที่เราตัดจะได้เท่าไหร่ นะ โอ้โหอันนี้ได้400กรัมมันแล้วแต่รอบนะครับบางครั้งเนี่ยก็อยู่ช่วงประมาณสัก300 350ถึง400กรัมแถวนี้นะครับทีนี้ถ้าได้ขนาดนี้ชัยจะกินได้เท่าไหร่นะครับก็จะกินได้นะครับครั้งอาชัยกินครั้งละ100กรัม100กรัมเอาไปหีบแล้วจะได้น้ำออกมา50 cc 50 ml นะฮะถ้าอย่างนี้ก็น่าจะกินได้4ครั้งหรือ4วันกินวันละครั้งนะครับ นี่นะครับก็บริหารจัดการเองนะครับก็สามารถที่จะมี กินทุกๆวันนะครับ